ต่อใช่กัน
เอาอีกแล้วมันบ่ได้แต่ในมันสิ
เอาแล้วต่อ เอาแล้ว เอาแล้วต่อ
เอาสองอันนั่นแหละ
เป็นช่วยกันเก็บเมียนจริง
อ๋อเก็บขวดปัดขวดได้ชื่อ
แม่
แมน
อืม
ทำความสะอาดดิ ตัวใดใช้ได้ก็เอามาใช้
อืมอืม
ที่เหลือเปลวกว่าจะปิวคืนคนละปิวคืน
ฮะ
อันไหน
โอ้มันก็ปีมันโลกเลย
กว่าเราได้มาพูดเลยปิวคืนคือเก้าอ่ะ มันเบาเนาะ
เออ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนเนาะ ปัจจุบันสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง มาพบพ่อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยพี่น้องเลยอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวเวียงสิเข้ามาอัปเดตทางบ้านทางเฮือนของน้องไม้ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งชมนำกันเพราะว่ามื้อนี้ทางสร้างพุทธเพิ่นได้ใส่ประตูอันนี้ไว้ อ่าเฮือนน้องไม้พี่แหละพี่น้องเดี๋ยวว่าเวียงสิเข้าไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมนำกันจังใดก็มาเบิ่งมาชมกันเนาะฝากนำพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุกูสุคน ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปพี่น้องก็ขอขอบมุกขอบใจอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เสียงหากะกลับขึ้นมาแค่แน่น้อยนึงพี่น้องเลยเนาะ <laughs> กินน้ำมาต้ม ต้มใบเตยทั้งเมียบ่เวียงแม่น้องวีน้องวิวเพิ่น ต้มให้ใส่กระติกน้ำมาเลยมื้อนี้ <laughs> เอากระติกน้ำร้อนพกกระติกน้ำร้อนมาเลยกินน้ำอุ่น พกกินน้ำอุ่นมาเลยมื้อนี้พี่น้อง อ่าขอให้เสียงกลับขึ้นมาได้เพิ่น เอฟ ซี สิเบื่อแล้วเพิ่นว่าเนาะ อ่าเห็นปัวเพิ่นเว้าบ่ได้เมื่อวานนี่ เห็นเป็นเองมัน บ่มีไผอยากเป็นดอก เข้ามาทางนี้ก่อนพี่น้องเลย ลงท่อลงหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะมีแต่ว่า นั่น แค่ยัง เป็นไม้เป็นหยังเป็นเศษของน้ำของหยังแล้ว น่าสิแล้วเม็ดเช็ดเบิดพุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นยังสิได้ มาขึ้นมาหยังเนาะ เฮียนน่าสิแล้วแบบว่า เบิดทุกอย่าง เพราะว่า เฮือนมันก็ต้องมีห้องน้ำห้องหยังมาหยังเรียบร้อยเบิดนะพี่น้อง จึงสิได้ นะ เพราะว่า ยังบ่แล้วมันยังเนี่ยเพิ่นก็ยังสิบ่ได้ขึ้น มื้อนี้ทาง สร้างเพิ่นได้มา ทำอ่า บันไดให้นะพี่น้อง ของบันได บ้านทางเรือนของน้องไม้ อืมทางขึ้น แต่ว่าบ่ได้เห็นพระเจ้าเพิ่นออกมามื้อนี้ มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่ง เบิ่งเด้อขึ้นไปเบิ่งก่อนเด้อ ยันก้อนตกถึงหัวนะ เบิ่งก่อน อึบ อ่า เออ
อ้วบอ้วบอ้วบเลยเนาะ
เฮ็ดบางดีเนาะทางเนาะ ไม่ผ่าน บางดี
ค่ะเลย
บางเลย
อืม
มันบ่เสมอกันเนาะ
นี่
ตัวบางตัวหนา ขนาดเสลายังว่ามันสำคัญเนาะ
เนาะไม่ใช่ละยังว่ามันซ้ำกันไปเลย
ทำให้
ที่มันนะ
มีเป็ดนี่ ขาดอะไร
สบายดีเด้อ
เนาะ
ได้เหรอกันลงกันดีกันเลย
คิดว่าสิง่ายนั่นนี่บ่ง่ายบ่เวีย
ฮะ
คิดว่าสิง่าย คิดว่าสิได้ไวบ่ไหว
เออ อันเป็นงานเก็บกระจิกกระจอกที่ยังนานแล้วแหละ
เบิ่งเบิ่งเฮ็ดนี่ ว่าโอ้ยชำนี่มันก็ไว้บ่แล้วเนาะ
นี่
คนสุดท้ายมาป่า มันยาก อันนี้แหละ
เฮ้ย
อีก มันก็
อืม ถึงถ้าแล้วเบิดเดี่ยวของของของครัวเราพุ่นน่าจังคนลงไปไหว้พุ่นเนาะ
แม่
พวกไม้พวกหยังเนาะ
แม่
เศษไม้เศษหยังเดี่ยวเบิดทุกอย่างเดี่ยวของครัวมันยังแล้วของน้ำของหยังแล้วแล้วเราเก็บลงไปลุ่มพุ่นอยู่ทั้งเฮือนพี่ให้มันเป็น
ไม่ใช่ลาเนาะเออไม่ใช่ลานี่
แม่
คือเนาะเนาะสำคัญก่อน
อืม
ตัวบางตัวหนา
ตัวนี้เลยสะ ใช่บ่ได้เพราะมันเป็นตัว
ได้แล้วเป็นได้ ได้แล้วนี่
ใช้ได้โชคแพ้เลย
เออถ้าได้
เอาตัวใดนั่งเอาไปโตใช่กัน
เอาแล้วต่อ
ได้แต่ใน
เอาแล้ว เอาแล้วต่อ
เอาสองอันแล้วก็
เก็บเมียนที่
อ๋อเก็บขวดปัดขวดได้ชื่อ
แม่
อืม
ทำความสะอาดดิ ได้ใช้ได้เอาไม่ใช้
อืมอืม
ที่เหลือเปลวกว่าจะปิวคืนคุณเลย
ฮะ
นั่นนะ
โอ้มันก็ปีมันโลกเลย
กว่าเราได้มาพูดเลยปิวคืนคือเก้าอ่ะ มันเบาเนาะ
เออ
แต่แม่เคย อ่ะคือ โอ้ อ่ะไปนะ ตู้เรือตู้จะเป็นยังไงฮะตู้เป็น เออ
ดูก็ไล่ไล่ปาดไล่ปาดแซกลอดลอดตัวนี้อีก
แม่
มันจังบ่เป็นปอง ฉันมันเป็นปองคำหาโมปาดเนาะ
ได้เลยไปเลย มามามา ไปเลย
ไม่ไม่มันเริ่มห่างเลยรถ ไม่มันเริ่มแห้งรถมันห่างเนาะ ตัวปบกันนั่นอยู่วัดได้วัดแห้งนั่น
อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่ดิบพี่น้องเนาะ ไม่ดิบไม่ยังที่จริงนั่นตอนนั้นเพิ่นก็นั่นอยู่วันนี้มันแห้ง มันแห้งมันก็เลยเฮ็ดให้มันเป็นฟองแน่พี่น้องเนาะ สีอ่ามันเป็นฟองหลายแท้ เออพี่น้องเนาะ ทาสีอีกได้ของนี่ก็บ่
อืม
ทาสีบ่ตัวนี้ก็
ทาคือกัน
อ๋อ
กันคักบาดนี้เนาะ โอ้จ้างขึ้นมาได้เนาะแกลืมปิดประตู
คำลืมปิดประตูนะเว้าบ่ช้างเนาะ
แม่น ลูกน้อยก็คือกันแหละเนาะ
โย
การจะตกก็ลืมปิดนี่จะเยอะแล้วมือพูดนึงแล้วนับขึ้นไดลงแล้ว คันเพิ่นได้พื้นเออบ่ขึ้นแล้วเนาะ
ฮะ
คันได้อยู่พื้นนะบ่ได้ขึ้นบ่ขึ้นแล้วหว่ะ
แม่นแม่น
มีแต่ อยู่พุ่นแล้ว
อยู่พื้นเพิ่นมีแผนการแค่สิเทพื้นน่ะซื่อมั้งมียินลุงบ่
แล้ว บ่พื้น
เทพื้นกับเฮ็ดห้องครัวห้องหยังซื่ออยู่ข้างล่าง
บ่พื้นแล้วบ่พื้นว้าว คันเพิ่นได้อยู่ตารางแล้วห้องยากลงน้อย
ลายก้อนนี่เพิ่นหาซีเบิดบ่นี่
แม่น
ซีเบิดกูปองนะ
โดย
เออ
ยังแต่ติดลูกบิด
ตั้งแต่ติดลูกวิทย์เนาะ ยังไงซีเบิดนะ ขึ้นมาอ่าอยู่โฮมกับเดียวออกนอกโดดมัวตา ลอยละนายกรเนาะ
คักแล้วบาดสมเลยบาดนี้ ตอนแรกเพิ่นแค่ได้ขึ้นบ่ออกอะนะ เฮ็ดได้เด้ เพิ่นเฮ็ดได้เออเฮ็ดไปได้เนาะงามบาด ไม่ใช่ใบถมมาถมสูงมา จะเอาเล็กดอกหรือว่าจริง คือให้ทางน้ำแล้วนี่เนาะ โอ้นี่
นี่ ห้องน้ำห้องหยังแล้วนะ ห้องน้ำห้องครัว
อืมจะเอาไปทางน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวจากตัวนี้แล้วลงไปต่อ ห้องน้ำเนาะ
เออ บ่นี่คันเห็นแล้วนี่แหละเอาใบเศษแล้วมาไว้ช่องนี่ก็ได้เนาะ คักอยู่ได้ล่ะ
แม่นแม่น แม่น
บ่มีคนมาเลยค่ะ
เดี๋ยวมันบ่มีคนนั่นนั่น
เนาะมันน้อยพอมาเลยนะสิบะ
นั่นทาสีทาหยังแล้วล่ะเก็บมาไว้พี่รถ
แม่
เก็บมาเก็บไว้แถวร่องแถวห้องมันพี่ เศษเป็นสิบหกเศษไม้เศษหยัง
ถ้าเพิ่นได้ใบเพิ่นก็เอาลงเนาะ
แม่นมาแล้วเพิ่นเมียนนี่เพิ่นนอกกันเพิ่นบ่อยากให้มันหกอยู่ทั้งเฮือนกัน
โอ้คักแล้วเนี่ยคุณเอ้ย
มีแต่หมอหินกับหมอนิ้วนะมันสิแล่นดิน
เนาะ
อ่า
เห็นลิงกันแล้วเนาะ นางทาสี
ต้องใส่ ติเลย ไม่บอกได้
ทางได้จับมันนะ อยู่สูง
แน่ได้เนาะ
โอ้ย
ติดออก ตะปูมันเอานอดก็ได้ว่าแบบนี้
ได้แล้วก็มันต่อเข่า
เพราะว่ามันมันเป็นมันก็บางไงเข้าลายเติบ
มันได้อยู่แล้ว ปูตัวนั้นมันจะปูใหญ่ดิ
เด็กเป็ด
อืม
ไม่ได้
อืมได้อยู่แล้วแป้นบางๆ
เนาะ ข่าวลายเติบ โอ้ยได้ได้ เสียแล้วอะไรกัน เพิ่นก็ปิดอีกได้ดองบอกเนาะ
เทิงมันบ่
แม่
ปิดนะ ถามมึงลุงเวิ้งเอากับบ่จักคือกันได้ชวนคุยงานกันแบบไร ต้องถามมึงเพิ่นอีกเทื่อนึง
มันเนาะมันคือลืมเลยบอกว่า
อาจสิปิดนะคำบ่ปิดเพิ่นสิใช้ไว้หยัง
เนาะ คอยกับมันก็จะลืมเลยนะบอกอย่าง
เออ
ฉันไม่ประหยัดตลอดอยู่นี่แหละคือลืมแล้ว ไปนั่นด้วย พอแล้ว พอแล้ว
แทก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 กับปาดขึ้นไปบัดเดียวรู้แล้วตัว
เออนี่คือ งานมีข่าวนี้ได้ได้กบอีกไหมแปะได้กบ ใช้ข้างเลยใช้ตัวนี้เลย เบาเด้อ ลงมาแล้วเจ้านะ ลงมาแล้วเอาแป้นตัวตัวน้อยฮะตัวสั้นเจ้าประเทศใส่นะฮะคอยจะกบไม้ เดี๋ยวต่อขึ้นเลยเนาะบอก
แม่ๆเนี่ยตัวนี้เด้อ
นี่ตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้บากบแล้วแล้วบ่แม่นบ่
แล้วได้ตัวนี้
อ่าแล้วแล้วก็ไปแทกแทกใส่เลยแล้วละ
มันบอกแม่นะมัน แม่จะชอบแม่นะ
นี่
แม่ เอาอันนั้น
มันแตกบ่ตัวเทิงนี่
จะคนทางยาวอยู่คือเบิ่งค่ะเบิ่งลูก
สั้นๆหนึงนะนำมันนั่น
ได้อยู่ถ้าจะไป จะไปต่อ
ตัวนี้ได้มาสองแผ่นหุ่นจักเนาะช่างบุ
ไม่
ไปแทกเบิ่ง
ได้ได้เลย
ได้ตัวนี้
ตัวนี้ได้สั
ตัวเพิ่งมันจะบ่เป็น
อันนี้ได้ไหม
แม่นอันนี้เพิ่นเอาต่อกันตอนมันเห็นทาสีเด้ ทาสี
ยังจะคมไว้ยังยังมันตก
อ่าเห็นแล้วจ้ะมัน
อืม เอาไปแทกว่าชง
กองไม้เอาแทกใช่
กระเพาะกระเทินไปเนี่ยสอง
เก็บมาหมดแล้ว
ก็พอดีบ่คือว่านี่นะ
ได้
บ่ได้ตัวนั้น
ได้ช่องเพลงด้วย
ข้างมันนะ ชนฝาเลย
อ๋อ
เอาเอา
แมตบ่ เก้าสิบปลาย แมตหนึ่งพอดี แมตหนึ่งพอดีบ่
แม่นหนึ่งพอดี
แมตหนึ่ง
โอ้
ได้บ่สองแมต
โอเค
ไม่หัวยังบัดนี้
เลย
ฮะ
โอ้ยชาวพุทธ
โอ้ จากมันหัวบ่ อารมณ์ดี
โอ้ยชาวพุทธ
อยากมีอารมณ์ อยากมีอารมณ์ดี
ต่อไป
ยังแม่
หอนเนาะ
ใช่นั่นน่ะ
เก้าสิบแปดบ่
แม่
กาแฟ
บอก
แม่ไปเป็ด
น้ำมันนั่นน่ะก็จะไปทา
เรา
ก็จะไปจุ่มมันอยู่ใช้ยังอยู่ค่ะ
หาไปทางอีก
เอาทาผ้า
โอ้ ก่อน
เอาไปยังเจ้าก็เฮ็ดทางพุ่น
มันมี เขาเก็บไว้
เออทา
เอาหอนแน่
แล้วสี่ฮะโอ้โห
ทาแล้วแหละผู้ทาแล้ว
ทาทาบ่เป็นฮะนี่หั่นมันแข็งเขาอยากได้ในล่าง
ฮะ
เทนเนอร์เทนเนอร์
อืมเป็นเนอร์อยู่ใช้
เออเออในนั่นแม่
ก็เขาถามเจ้า
อันนี้ โอ้อยู่กองกำลังอยู่ตู้
ใส่สองอันบ่ได้บ่สองอัน แทกไปพุ่นอยู่
ได้
บ่ได้ บ่ได้
แปดเท่าไรก่อนเดี๋ยวก็เท่าไร
เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดบ่ได้ขาดแปดเจ็ด อยู่ตารางตู้พอแล้วก็เมียนไว้เลยฮะ
จังได้อยู่เทิงพุ่นยังเถื่อมันหอม
ตัวใดก็
มันยันมันมีบอลบ่ซ้ำกัน อาจจะได้ก็มีได้ทั้ง ตัดเบิ่ง
ได้บ่
ปัดโดนแล้วตัวนี้กับวัดใช้กันโดด ทำกันนั่นแหละมัน
เดี๋ยวไล่ขึ้นพาเลยเด้อมันยังบ่บนทำทันตอกใส่ได้สินะ ตัวหมอบมาอยากเอาดันเข้าก่อนได้
โอเค
จะเทใส่ผาโลด ผาชนผาโลด
นี่ประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะมา กดไลค์กดแชร์ ให้อันนะ
ได้นี่
อืม บ่พออีกไปจากไม่เป็นคำว่าปิดเทิงๆนี่บ่พอ คำว่าคำว่าเพิ่นเฮ็ดแบบปิดแบบนั้นไหน
เบิ่งจะ
ฮะ
เทกินจะจะเชนก่อน
เก้าสิบแปดแม่
เก้าสิบแปดบ่
แม่
เก้าสิบแปด
เพราะคำปิดเทิงๆปิดเทิงๆอันตัวเว้าบ่พอไม่เป็น
แม่
<coughs> ก็เดียวเบิ่งบัดเดียว เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อตัดไม้เด้อระวังเด้อ
เป็นอยู่บ่
อืม
ซอยได้
เบิ่งนะ
ตกใส่ตีนตัวเองบ่ได้นะ
อืม
เห็นน้ำบ่ได้เหรอ
อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้พี่น้องคลิปนี้ก็ถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง คลิปนี้ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วจังไดก็ เออเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องครับแพงคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ลำลาไปก่อนพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ